โอเคครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่กับพี่เซฟอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Petkingdom กันอีกแล้วนะ ก็จากที่พี่เซฟได้ลองอัปเดตนะครับในเรื่องของการเพิ่ม New Galaxy ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในตอนนี้นะครับมีเริ่มมีรายได้เข้ามาแล้ว แล้วพี่เซฟก็ได้ลองเล่นดูไปสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เหรียญมาแล้วแหละนะครับ นี่ก็พอได้เหรียญมานะพี่เซฟก็เอามาพัฒนาตัวละครมาเปิดดาวเพิ่มนะครับ เพราะว่าจากที่การคำนวณนะครับของตารางช่องต่างๆพวกนี้แล้วนะครับ มันทำให้เห็นว่า มันมีต้นทุนในการที่เราเอาเอ่อสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปทำทีมแล้วก็เสียค่าเช่าเจ็ดวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยตามมุมมองของพี่เซฟนะ ถ้าจะให้มันคุ้มทุน มันควรจะต้องอยู่ประมาณ rank นี้นะครับ ก็คือประมาณ rank อยู่ที่ พันห้า พันห้า นะครับ อ่า อยู่ไหนวะ Pet Reward นะครับ ตอนนี้ทีมของพี่เซฟเนี่ยเริ่มมาจากแต่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ ห้าร้อย ขึ้นมา สาม ตอนนี้ขึ้นมา สี่ นะครับ แต่พี่เซฟมองว่านะครับ ถ้าจะให้คุ้มค่ากับเงินที่เราเอ่อเช่าทีม เจ็ด วันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ rank ที่ หก ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นพี่เซฟก็ตั้งใจที่จะทำทีมให้ถึง หก นะครับ โอเค ต่อมาวันนี้พี่เซฟจะทำอะไรให้ดูนะครับ วันนี้ก็คือจะมาอัปเกรดตัวละครแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าพี่เซฟมีตัว สอง ดาว สอง อันนะครับ แล้วทีนี้นะครับการอัปเกรดเนี่ยเขาบอกว่านะครับ มาดูการอัปเกรดนะ เอ็น เอฟ ที Pet Upgrade เขาบอกว่าตัวสัตว์เลี้ยง สอง ตัวได้สองดาว สอง ดาวนะ สัตว์เลี้ยง สอง ดาว กับ สอง ดาวรวมกันจะเป็น สาม ดาว มีโอกาสการสำเร็จเนี่ยแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะลองมาอัปเกรดให้ดูนะครับ ว่าเราจะได้ตามนั้นไหมนะครับ หรือว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง โอเค มาอัปเกรดกัน ก่อนอื่นเลยเราก็มาเลือกตัวละครนะครับ พี่เทพขอเอาตัวที่ damage เยอะกว่านำแล้วกัน อ่า มา ตัวที่สอง ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้อง approve การอัปเกรดก่อน ก็คือจ่ายค่าแก๊สฟรีๆกันเนี่ยนะครับ ไป ตามเช่นเคยนะครับ เราก็ยืนยันบน Hardware Wallet ให้เรียบร้อยครับ เมื่อยืนยันเสร็จแล้ว เรารอสักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็ไม่นานนะ โอเค เรียบร้อย ต่อมา มา เรามาลุ้นกันดีกว่าครับ สามดาว damage จะเท่าไหร่ เอ้ย อย่าลืมครับ มันมีโอกาสไม่สำเร็จด้วย โอ้โห เราก็ดีใจ สามดาวแน่นอน ใจเย็น ใจเย็นนะครับพี่เซฟ โอเค ไป เสียค่าแก๊สนะครับ ยืนยัน confirm เรียบร้อย จ่ายค่าแก๊ส มา เรามาลุ้นกัน สองดาว สองตัว รวมกัน โอกาสสำเร็จ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสำเร็จไหม และสำเร็จได้ สามดาว กี่ Attack เท่าไหร่นะครับ ไกลแล้ว นิดเดียว มา ขอสักสี่ร้อยไป โอ้โห สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ โอเค แต่ไม่ไม่ถือว่าแย่นะครับ สองร้อยยี่สิบแปด ตรงนี้ เนื่องจากอะไรนะครับ เนื่องจากว่าการที่เรามีตัวละครเยอะเนี่ย เราจะเสียค่า อ่าเขาเรียกอะไร ค่าเช่าเนี่ย เจ็ดวันในการเอาไปฟาร์มต่อสู้เนี่ย น้อยลงนะครับ ถ้าเราเอาลงไปสองตัว สองดาว สองตัว เราเสียวันละหนึ่งเหรียญ ยู เอส นะครับ แต่ถ้าเรารวมกันแล้วกลายเป็นสามดาว แล้วเอาไปลงเนี่ย เราจะเสียน้อยลง ก็เสียแค่หนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้า Attack ได้เยอะหน่อยมันก็จะคุ้มกำไรนะครับ แต่อันนี้ก็คือได้น้อยลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเสมอตัวแต่ประหยัดค่าเหมือนกับค่าค่าค่าเช่าแหละเนาะเอาเรียกค่าเช่าแล้วกัน โอเค เพชรอาร์มี่ครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้ดูแล้วกัน แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะว่าพี่เซฟมีค่าค่าอะไรค่าแก๊สหรือค่าอะไรเนี่ยแหละนะ ค่าธรรมเนียมแล้วกัน ในการเพิ่มตัวละครเข้าไปไม่รู้พอหรือเปล่านะ โอเค หนึ่งสามสองเจ็ดนะครับ ตัวละครเราก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค ลองอัปเกรดดูใช้เท่าไหร่ ใช้ห้าสิบสองนะครับ สี่จุดห้า เหรียญ ก็พี่เซฟมีไม่ถึงนะครับ ถ้ามีไม่ถึงก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีค่าแก๊สถึงจากวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอัปเกรดใส่เข้าไปแล้วก็เล่นเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเอ่อพี่เซฟในเกมตัวนี้นะครับพี่เซฟไม่ได้ใส่เพิ่มละ ก็คือเอา reward มาหมุนมาเวียนไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขออัปอัปเดตนิดนึงแล้วกันว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ reward ทั้งหมดเลยนะที่พี่เซฟได้มาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นตั้งแต่แรกเลยที่พี่เซฟลองเล่นพี่เซฟได้อยู่ที่ rank เท่านี้ก็อยู่ได้ประมาณสิบ สิบเหรียญนะ ก็ถือว่าโอเค รายได้ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่มีตัวอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นต้นทุนของพี่เซฟเนี่ยจะน้อยมากนะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีต้นทุนแค่ว่าตอนนั้นพี่เซฟมีสี่ตัว เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ใช้ ยี่สิบแปด เหรียญ เจ็ดวัน เจ็ดวันพี่เซฟได้วันละประมาณ สิบ เหรียญนะครับ ก็คูณตัวเลขดูง่ายๆ เอ่อ สิบ เหรียญคูณเจ็ด เจ็ดสิบ นะครับ ก็ลบตัวละเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบแปด พี่เซฟได้กำไรอยู่ที่ สี่สิบสอง ยู เอส นะครับ ใน เจ็ด วัน อ่า แต่คราวนี้นะครับ อ่า ถ้าเราต้องการให้คุ้มและต้องการเพิ่มขึ้นมา เราต้องมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วพี่เซฟจะอยู่ rank นี้ rank นี้ rank นี้ นี่ rank นี้เลย นะครับ เพราะทีมของพี่เซฟจะ พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด อยู่ rank นี้ โอเค ดังนั้นเรามาคำนวณต่อ ทีมของพี่เซฟเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ตัว เจ็ด ตัว เจ็ด ตัว โอเค มาดูตรงนี้แล้วกัน เจ็ด ตัว เอาใหม่นะครับ เจ็ด ตัว คูณ เจ็ด สี่สิบเก้า เหรียญนะครับ นี่คือต้นทุน รายได้ที่ได้จะได้ยืดยี่สิบห้านะ อันนี้ถ้าชนะทุกวันนะ คูณ เจ็ด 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 สี่สิบเก้า เอ้ย ลบ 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 สี่สิบเก้า เหรียญ กำไรจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับ โดยประมาณคร่าวๆนะครับ บวกลบนิดหน่อย ถ้าราคาเหรียญไม่สวิงแรง ราคาเหรียญคงที่ รายได้ก็จะอยู่ประมาณ ร้อย เหรียญขึ้นไป ใน เจ็ด วันนะครับ อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไม่แพ้ด้วยนะ ถ้าแพ้วันหนึ่งเราก็ต้องลบออกไป ยี่สิบห้า เหรียญในต่อในแต่ละวันด้วย โอเค ครับ ก็อันนี้เป็นการสรุปแล้วก็การลองมาฟิวชั่นให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Pet Kingdom ในวันนี้ที่มาทำให้ดูครับ แล้วก็คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจอยากจะมาลงทุนกับเกมเกมนี้นะครับ ซึ่งเป็นแนว Click to Earn นะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเกมนี้เหมาะกับเราไหม หรือเราชอบเกมแนวอื่น ก็ลองไปศึกษาแล้วก็ลองลงทุนกันดูแล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกม และก็มีความสุขบนโลกของการลงทุนนะครับ โอเค ขอบคุณและก็สวัสดีครับ